สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนน้องสุวรรณจ้ะพี่น้องจ้าบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แพรวามาเมียนห้องค่ะมา ปิดไฟมากวาดห้องค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะตกตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ ยังอันแย่ๆๆตลอดเลยค่ะแบบตกพอรำคาญน่ะพี่น้องค่ะ มันบ่จุกบ่จากเลยค่ะ ขนมปลาทุเรียนนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากทุเรียนจองไว้ค่ะ ป่าทุเรียนป่ากล้วยค่ะ อันนี้ก็ป่าอ้อยค่ะ อันนี้ดัวแพรวากับดัวเพิ่นอยู่ด้วยกันค่ะ เสียงฝนค่ะ อันนี้หญ้าพ่อใหญ่ท่านได้มาถางกำลังสากแบตอยู่ค่ะ สากแบตไอ้อันนั้นนะคะแนวอัน เครื่องตัดหญ้านะคะ พ่อใหญ่ได้เอาแบบอัน แบบสากแบตเอาค่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ฝนหย่อยใส่ข้าปกแปกปกแปกค่ะ บรรยากาศตอนเช้าสุดยอดเลยนะเนาะ ไม่อยากตื่นนะพี่น้องค่ะพี่ว่าตื่นนั่น ตื่นมาตีห้าครึ่ง มาปิดไฟหน้าบ้านนะเขาไปนอนต่อจนเจ็ดโมงตื่นขึ้นมาวิ่งอย่างไวค่ะ ได้แลนมาอันนี้มาเบื่อมาอันนี้มาปิด มาทำความสะอาดห้องเนาะค่ะเนาะ ความสะอาดห้องปัดกวาดค่ะ เมียนห้องที่แขกเขาเมื่อคืนนี้ค่ะ ว่าอยู่รีสอร์ทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าค่ะพี่น้องค่ะครึ้มเลย เบิ่งท้องฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ แดดสิออกแน่บ่ออกแน่อยู่พุ่นว่ายำแยะอยู่หั่นค่ะ จักสิแดดออกจักสิฝนตกค่ะพี่น้องค่ะจักสิเอาจั่งใดดี บรรยากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นลิ้นเนาะค่ะเนาะ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะยามเช้าๆค่ะ ร้านรีสอร์ทก็ประกาศขายเด้อพี่น้องเด้อสนใจติดต่อได้ค่ะ แพรวาให้ครบเบิดทุกอย่างค่ะที่ในที่อันนี้ล่ะค่ะ แพรวาติดแอร์เพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะรวมเป็นห้าตัวทั้งเบิดค่ะ ห้องแอร์ ห้องแอร์ห้าห้าห้องค่ะ ห้องพัดลมสามค่ะเพราะว่าห้องเขามีแปดห้องแล้วค่ะเนาะ ขายเบิดทุกอย่างเลยล่ะค่ะเป็นหยังคือจังขาย มันบ่ไหวพี่น้องค่ะมันบ่มีผู้ซอยค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่เราก็เมื่อยนะพี่น้องค่ะ เพราะว่าจักสิดูแลคนป่วยจักสิดูแลรีสอร์ทก็ได้ ประกาศขายเนาะค่ะเนาะประกาศขาย สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรอันเข้าไปเบิ่งในอันอันนั้น ไปเบิ่งได้ค่ะสุนันท์รีสอร์ทอะค่ะ ไปเช็คอินเบิ่งก็ได้ค่ะหรือว่าไปเบิ่งใน Google ก็ได้ค่ะ สุนันท์รีสอร์ทค่ะ มันสิมีเบอร์โทรอยู่ในหั้นนะคะเบอร์โทรแพรวาเบอร์โทรพ่อใหญ่ค่ะอยู่ในหั้นล่ะค่ะ มาสอบถามราคาได้ค่ะ บ่แม่นว่าอิหยังเด้อพี่น้องจ๋ามันเมื่อยบ่แม่นบ่มีแขกเลยล่ะ อันดับแรกเลยเฮาก็เป็นหนี้นั่นล่ะ อันดับที่สองคืออันดับแรกๆเลยเป็นหนี้เฮาก็ยังมีคนส่งซอยอยู่เนาะค่ะเนาะ อันดับที่สองคือพ่อใหญ่น่ะเลาป่วยเลาบ่ได้พักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะ เราพักผ่อนบ่เพียงพอสมมุติแขกเข้ากดออดติ๊งนองเสีย เราก็ต้องตื่นแม่นเราบ่ตื่นเราก็ตื่นพี่น้องค่ะตื่นมานำกันนี่ล่ะ ตื่นในหยังตกใจนี่ล่ะค่ะแล้วก็มันก็นอนต่อได้ความหมายแต่ว่ามันบ่เพียงพอแล้วค่ะเนาะพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วเราก็ มีอายุแล้วเนาะเนาะเฒ่าแล้วมีอายุแล้วนะคะ ก็เลยอยากขายอยากปล่อยค่ะ อยากสิไปอยู่ไสบ่ได้ขายแล้วไปว่าก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะค่ะอยู่ใน อยู่ข้างๆกันนี่ล่ะค่ะเพราะว่า อัน ที่ลูกสาวพ่อใหญ่อยู่ข้างๆค่ะ เพิ่นให้อยู่ไร่ค่ะ เพิ่นให้อยู่หรือว่าอันเพิ่นสิแบ่งให้ค่ะก็แบ่งขายให้ก็ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อยากให้พ่อใหญ่พักผ่อนค่ะ อันเป็นหนี้น่ะมันก็เหลือมันก็เหลืออยู่อันนี้อยู่เพราะว่าลูกสาวพ่อใหญ่เลาก็ส่งให้อยู่แต่ความหมายเราก็อยากพักผ่อนพ่อใหญ่เลาผอมแห้งเลยนี่ค่ะจ่อยแห้งแล้วก็ พยาธิเลาก็แฮ่งเพิ่มขึ้นค่ะพี่น้องค่ะก็เลย อยากพักผ่อนค่ะ อยากเอาเงินก้อนนี่เก็บไว้กินตอนตายบอกง่ายซะอืม แล้วก็อยากพักผ่อนให้เต็มที่ไหนๆตายแล้วก็ตายแบบ ตายตาหลับอันตายตาบ่หลับเด้อพี่น้องค่ะเป็นห่วงค่ะอันนี้ เบิ่งแล้วนี่เป็นห่วงค่ะตายตาบ่หลับหรอกค่ะเป็นห่วงหลายอย่างเลยล่ะนี่ ตายไปนะพ่อใหญ่น่ะ เราห่วงหลายค่ะ ก็เลยว่าโอ้ที่แรกพี่ว่าก็ทำใจบ่ได้เด้ว่าบ่อยากขายเพราะเราเคยมาอยู่เรา สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะคะเนาะอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เราขายไปเราก็มีเงินก้อนเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าส่งค่าส่งค่าบ้านนี่ก็ ลูกสาวพ่อใหญ่เป็นคนส่งให้ค่ะ แพรวาก็จดทะเบียนกับพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเป็นห่วงแพรวาค่ะ จดทะเบียนสมรสกับพ่อใหญ่เรียบร้อยเบิดค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงนะว่าถามแพรวามาเนาะค่ะถามแน่นั่นว่าถามในแชทส่วนตัวค่ะว่าอั่นไอ้จดทะเบียนกับพ่อใหญ่บ่ถ้าพ่อใหญ่เป็นอะเป็นอิหยังไปสิได้หยังบ่เนาะค่ะเนาะ อันไร่น่ะมันไร่จ้ะแต่ว่าครอบครองบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะกฎกกฎหมายทางฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ มันครอบครองบ่ได้ถ้าสมมุติพ่อใหญ่แล้วก็เซ็นมอมอัน อันไปเฮ็ดอัน ไปอำเภอเด้อค่ะไปเฮ็ดมรดกค่ะ ยกมรดกไว้แพรวาค่ะแต่ว่า ทนายเพิ่นก็บอกว่าอยู่ว่ามันครอบครองบ่ได้ถ้าสมมุติว่าพ่อใหญ่เป็นอิหยังไปก็คือมีแต่ขายอย่างเดียวค่ะ มีแต่ขายอย่างเดียว ครอบครองบ่ได้ แบบบอกง่ายซะเป็นเจ้าของบ่ได้บ่มีสิทธิ์หยังนั่นน่ะ จดทะเบียนสมรสนี่ได้ได้จริงค่ะแต่ว่าเฮาก็ต้องขายพี่น้องค่ะ ขายเป็นขายเฮาสิมาอยู่ตลอดชีพบ่ได้ค่ะ เฮาก็ว่าเออก็สร้างเขาพ่อใหญ่ว่าขอให้แต่ว่าแค่ว่ามีสิทธิ์เนาะค่ะเนาะมีสิทธิ์อัน ครอบครองมีสิทธิ์บ่ได้ขายได้เนาะค่ะเนาะ แพรวาก็เลยก่อนที่ว่าพ่อใหญ่สิเป็นหยังไปก็เลยว่า ประกาศขายตอนนี้ซะ แล้วไปเฮ็ดเรือนหลังน้อยๆอยู่สองคนตายายค่ะ อยู่ข้างที่ทางนู้นในบ้านอัน บ้านไอ้คุณยายค่ะคุณยายดียายอันยายดีเนาะค่ะเนาะข้างๆกันค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะบ่ต้องเป็นห่วงแพรวาดอกค่ะ เอฟ ซี อันแชทมาถามบ่ มาบอกนะว่าเฮ็ดไว้เด้อเฮ็ดมรดกไว้ค่ะ จ้ะแพรวาเฮ็ดไว้เรียบพ่อใหญ่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะมีใบรับมรดกพร้อมค่ะแต่แพรวาบ่ได้ให้เบิ่งนะคะเด้อมันอยู่บ้านค่ะ ให้แพรวาสิมาออกมาเฮ็ดคลิปเว้าอยู่ค่ะ ใบมอบมรดกแพรวา เคลือบมาอย่างดีเด้พี่น้องค่ะ อย่าสิว่าตั๋วบ่ว่าใบทะเบียนสมรสบ่ได้ตั๋วค่ะพี่น้องค่ะแพรวาให้เบิ่งแพรวาลงไปหลายเทื่อแล้วค่ะ ว่าอัน ใบอัน ใบอัน ทะเบียนสมรสค่ะแพรวาก็เคยลงเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะบีแบให้เบิ่งอยู่ค่ะ ก็จดทะเบียนสมรสกับพ่อใหญ่มาที่อยู่นำกันน่ะสิบสี่ สิบห้าปีปีนี้ค่ะแต่ก่อนแต่แพรวามาอยู่ประเทศไทยนี่ยี่สิบเจ็ดปีปีนี้แล้วค่ะ แต่ว่าอยู่กับพ่อใหญ่ก่อนหน้านี่ความหมายนั่นเฮาไปแต่งกันแล้วแล้วเฮาอยู่นำกันน่ะเจ็ดแปดปีค่ะ จังได้มาจังได้มาจดทะเบียนค่ะ จังมาจดทะเบียนสมรสกันค่ะ ก็ได้อัน บอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะบ่ต้องเป็นห่วงแพรวาค่ะว่า ขายแล้วเนาะ เอฟ ซี อันแพรวาลงไป โพสต์ขายขายของเนาะค่ะเนาะโพสต์ขายขายของค่ะโพสต์ขาย รีสอร์ทโพสต์ขายบ้านเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ถามมาเอาขายได้สิขายเฮ็ดหยัง ขายได้สิไปอยู่ไสเนาะค่ะเนาะแพรวาก็เลย มาบอกมาตอบตรงนี้เลยค่ะก็อยู่นี่นะคะบ่ได้ไปไสค่ะแต่ว่ายับขยับไปอยู่ข้างๆกันค่ะ เนาะค่ะเนาะแล้วก็ บ่ต้องเป็นห่วงแพรวาว่าอั่นถ้าพ่อใหญ่เป็นหยังไปสิได้หยังบ่เนาะค่ะไล่อยู่เด้อค่ะเด้อ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดอัน เฮ็ดกับอันเรื่องกับทนายอยู่ค่ะว่า ถ้าแพรวาแพรวานี่เป็นคนผู้รับมรดก จากพ่อใหญ่ค่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ได้แซงพ่อใหญ่คือบอกว่าเฮาแพรวาออกมาอธิบายให้ฟังค่ะว่ามาบอกให้พี่น้องฟังค่ะเนาะว่า ถ้าว่าพ่อใหญ่เป็นหยังไปแพรวาสิ ได้หยังบ่กลับบ้านหรือกลับตัวเปล่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเอ้า มันมันอันกรณีของแพรวาเนี่ยมันมันครอบครองบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อถือสิทธิ์ครอบครอง ที่หรือว่าอะไรทุกอย่างทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเนี่ยครอบครองบ่ได้ค่ะแต่ว่า เขาเซ็นอำนาจให้เฮาได้แต่ว่าได้แต่ขายพี่น้องค่ะได้มาแต่ว่าเอามาขายค่ะพี่น้องค่ะ เอามาขายแบ่งมันปันส่วนค่ะ แต่กรณีของแพรวานี่พ่อใหญ่ไปเฮ็ดนี่ผู้รับมรดกก็คือแพรวาคนเดียวค่ะ แต่ว่า พ่อใหญ่เราก็บ่ได้บอกลูกๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราไปเฮ็ดอยู่อำเภอค่ะ เฮ็ดกับทนายอำเภอกับทนายทุกคนนั่นแหละแล้วก็มีอัน แล้วก็มีอัน แล้วก็มีผู้ มีพยานนะสองคนเนาะค่ะเนาะ สองคนนี่คือไผสองคนนี่คือค่อยว่าเขาเอ่ยชื่อแล้วค่ะเด้อ คือคุณตา คุณตา คุณตาทุยกับอัน หลวงพ่อศรีจันทร์ค่ะเพิ่นไปเป็นอันพยานให้นะคะไปเซ็นเป็นพยานให้เนาะค่ะเนาะ บ้านที่ไปแพรวาก็ไปแต่แพรวาบ่ได้เข้าไปแพรวาอยู่แน่อยู่ข้างนอกเพราะว่าเขาบอกว่าคนรับมรดกบ่ต้องเข้ามาก็ได้ค่ะ แพรวาก็ได้เพิ่นปกติเพิ่นบ่ได้ให้แพรวาไปล่ะแต่ว่าแพรวา ลักไปค่ะพี่น้องค่ะลักไปนำ แต่มื้อไปเฮ็ดเพิ่นบ่ได้บอกแพรวาเด้อค่ะว่าเขาว่าไปเฮ็ดอันอันนี้ มาไปเฮ็ดมอบมรดกพอออกมาแล้วเพิ่นได้เอาให้แพรก็แพรวาถามเพิ่นว่า จะสิไปไสพ่อใหญ่เออข้อยไปธุระ เพิ่นก็เตรียมเอกสารไว้แต่กลางคืนแล้วค่ะที่เพิ่นโทรกับทนายเพิ่นก็เตรียมไว้เบ็ดเสร็จแล้วค่ะเพิ่นก็ไปลักเฮ็ดแล้วพอออกมาเพิ่นเอานี่เก็บไว้ให้ดีเด้อยายว่าซั่นว่า เก็บไว้แพรวาก็มาอ่านเบิ่งเอา เพิ่นก็มีใบเอกสารที่ว่าทนายเอาออกมาให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมีอยู่ปึกหนึ่งค่ะแพรวาก็ได้อ่านเบิ่งเอา ก็ขอบคุณพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ ที่อันเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะตั้งแต่ไหนแล้วค่ะเดี๋ยวแพรวาสิมาเล่าให้ฟังอีกเทื่อนึงค่ะคลิปนี้มันก็ยาวแล้วค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ